ค่ะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายการใช้ไวยากรณ์ซื่อจุดจุดจุดเตอะซึ่งเป็นไวยากรณ์ที่ใช้เน้นย้ำ เราอาจจะไม่ต้องแปลความหมายก็ได้ มีทั้งหมด ห้า ประเภท แต่ละประเภทจะมีวิธีการใช้ยังไง ไปดูกันเลย
สำหรับชื่อเตอะประเภทที่หนึ่งนะคะ ใช้เน้นย้ำเวลา โครงสร้างประโยคก็คือ ตัวอย่างประโยคเช่น你是什么时候去的香港我是上个月去的สำหรับประโยคบอกเล่าสามารถละชื่อได้ แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธไม่สามารถละทั้งชื่อและเตอะได้ ย้ำนะคะ ไม่สามารถละทั้งชื่อและเตอะได้ ส่วนคำว่าเตอะสามารถวางได้สองตำแหน่ง นั่นก็คือท้ายสุดของประโยคและหน้ากรรมค่ะ ยกตัวอย่างอีกหนึ่งประโยคนะคะ我是什么时候去的图书馆我是昨天去的ค่ะ สำหรับประเภทที่สองจะเป็นยังไงเมยหงก็หลาย
来了来了ประเภทที่สองใช้เน้นย้ำสถานที่รูปแบบไวยากรณ์ก็คือแสดง ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ这本书是在哪买的？这本书是在书店买的。อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ晚会是在哪举行的？晚会是在礼堂举行的。ค่ะ ส่วนประเภทที่สามมีใครรู้บ้างเอ่ยว่าใช้อย่างไร ติ๊กตอกติ๊กตอก งั้นเรามาให้เย่เลอร์อธิบายกันต่อเลยนะคะ ไปชมกันเลย
你好，我叫袁宋。开玩笑，我不是袁宋，我是月乐。สำหรับประเภทที่สามนะคะ ก็คือใช้เน้นย้ำใครทำอะไรกับใคร โครงสร้างดังนี้ 我จะยกตัวอย่างให้อีกหนึ่งประโยคก็คือ你是一个人来的吗？不是，我是跟朋友来的。ประเภทที่สี่จะใช้ยังไง ไปดูกันเลย
สี่ ใช้เน้นวิธีการ โครงสร้างไวยากรณ์ดังนี้ นอกจากนี้ยังสามารถใช้โครงสร้างนี้ในการถามวิธีการอื่นๆได้ ตัวอย่างเช่น你是怎么去的？我是开车去的。อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ你是怎么来的？我是坐飞机来的。ค่ะ ในประเภทที่ห้าจะมีวิธีการใช้อย่างไร ไปรับชมกันได้เลย
เอส่วนแบบที่ห้านะคะ ก็เป็นแบบสุดท้ายของไวยากรณ์ชื่อเตอะแล้วนะคะ โครงสร้างไวยากรณ์ของมันก็คือดังนี้เลย ตัวอย่างที่หนึ่ง เช่น你是来旅行的吗？不是，我是来学习的。ตัวอย่างที่สองนะคะ你是来学习的吗？不是，我是来旅行的。เป็นยังไงบ้างคะกับโครงสร้างไวยากรณ์ชื่อเต๋อทั้งห้าแบบที่เราอธิบายมา เพื่อนๆเข้าใจกันไหมเอ่ย ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจนะคะ เพื่อนๆสามารถ inbox มาตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ พวกเราก็ขอขอบคุณเหล่าซือและเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่คอยติดตามพวกเราเนาะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย